เรียนคณะกรรมการการประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award สถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ระดับมัธยมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ดิฉัน นางสุพิชาเทศทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนตาคงวิทยารัชมังคลาภิเษกสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ขอนำเสนอรูปแบบการบริหารจัดการศึกษาภาวะ Heart Healthy School Model โรงเรียนตาคงวิทยารัชมังคลาภิเษก ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาบริหารจัดการโรงเรียนสุขภาวะ ด้วยนวัตกรรม Heart Healthy School Model ภายใต้องค์ประกอบของการจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะใน ห้า องค์ประกอบคือ การพัฒนาผู้เรียนเป็นสุข การพัฒนาโรงเรียนให้เป็นสุข การพัฒนาสภาพแวดล้อมเป็นสุข การพัฒนาครอบครัวเป็นสุข และการพัฒนาชุมชนเป็นสุข สืบเนื่องจากโรงเรียนตาคงวิทยารัชมังคลาภิเษกเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็ก มีหน้าที่รับผิดชอบบริหารจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน แก่ประชากรวัยเรียน ในระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม หก มีเขตพื้นที่ให้บริการครอบคลุมพื้นที่ตำบลตาคง สิบสี่ หมู่บ้าน เด็กนักเรียนส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนที่ด้อยโอกาสทางการศึกษา มีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจและสังคม บางคนมีบาดแผลทางด้านจิตใจ โรงเรียนได้จัดการศึกษาเพื่อให้ผู้เรียนได้มีความรู้คู่คุณธรรม ปรับโรงเรียนให้เสมือนบ้านหลังที่สอง ครูทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ เพื่อให้นักเรียนมีเจตคติเชิงบวก และมีความสุขเมื่ออยู่ในโรงเรียน ดิฉันจึงได้นำนวัตกรรม Heart Healthy School Model มาใช้เพื่อแก้ปัญหา ใช้กระบวนการวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ขับเคลื่อนการพัฒนาตามรูปแบบ Heart Healthy School Model ภายใต้นวัตกรรมการบริหารโรงเรียนคุณภาพ โดยใช้ตาคงโมเดล ให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนบรรลุถึงความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ซึ่งหมายถึงการมีสุขภาวะที่ดีนั่นเอง สำหรับนวัตกรรม Heart Healthy School Model ประกอบไปด้วย H Head คือผู้อำนวยการโรงเรียนมีภาวะผู้นำ มีการมอบหมายให้หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั้ง สี่ กลุ่มงาน รับผิดชอบ ขับเคลื่อนกิจกรรมงานโครงการ อันจะส่งผลให้ทั้ง ห้า องค์ประกอบของโรงเรียนสุขภาวะประสบผลสำเร็จ E Electronic คือระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ครูและนักเรียนจะบรรลุเป้าหมายโรงเรียนสุขภาวะได้ จะต้องมีความรู้และเท่าทันเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา A Attitude คือการสร้างเจตคติเชิงบวกให้กับครู บุคลากรในโรงเรียน ให้เห็นความสำคัญของการจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ที่มีความจำเป็นต้องวางรากฐานการพัฒนา สร้างเสริมให้เด็กและเยาวชนให้มีศักยภาพและคุณภาพ R Responsibility คือความรับผิดชอบร่วมกันทั้งองค์กร มีการจัดคนให้ตรงกับงาน จัดครูผู้สอนให้ตรงกับวิชาเอกหรือความถนัด T ทีม คือการทำงานเป็นทีม ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดในการทำให้โรงเรียนประสบความสำเร็จ ในการบริหารและการดำเนินการในทุกๆด้าน การดำเนินงานนวัตกรรม Heart Healthy School Model ที่ทำให้บรรลุเป้าหมาย ห้า องค์ประกอบของโรงเรียนสุขภาวะ หนึ่ง การพัฒนานักเรียนเป็นสุข โดยใช้กิจกรรมตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมสภานักเรียน ในด้านการจัดการเรียนการสอน ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้ STEM Active Learning พี บี แอล บี บี แอล การจัดการเรียนรู้บูรณาการแบบสหวิทยาการ ด้านการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ ได้แก่กิจกรรมเด็กดีศรีคงวิทย์ นักเรียนดีเด่นด้านต่างๆ ดำเนินการพัฒนาตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สอง การพัฒนาโรงเรียนให้เป็นสุข โดยใช้กิจกรรมตามอัตลักษณ์ ยี่สิบเก้า ประการของโรงเรียนวิถีพุทธ กิจกรรมโรงเรียนสุจริต กิจกรรมการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา สาม การพัฒนาสภาพแวดล้อมเป็นสุข โดยใช้กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ กิจกรรมส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา กิจกรรมเรารักสิ่งแวดล้อม กิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อพัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียน สี่ การพัฒนาครอบครัวเป็นสุข โดยใช้กิจกรรม Classroom Meeting การเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมแนะแนวอาชีพและศึกษาต่อ ห้า การพัฒนาชุมชนเป็นสุข โดยใช้กิจกรรมสานสัมพันธ์บ้านวัดโรงเรียน กิจกรรมการประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมงานประเพณี วันพระคุณรำลึกพระยาสังขบุรีศรีนครอัจจะ เพื่อให้ชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาในโรงเรียน จากการพัฒนานวัตกรรม Heart Healthy School Model และนำนวัตกรรมไปใช้ ทำให้เกิดผลลัพธ์กับผู้เรียนดังนี้ ผู้เรียนมีทักษะในการเรียนรู้ มีทักษะชีวิต มีทักษะสุขภาพที่ดี มีความเป็นพลเมือง มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม มีคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะที่พึงประสงค์เพิ่มขึ้น รางวัลที่ได้รับจากการยอมรับในการจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ส่งผลให้เกิดการยอมรับทั้งภายในและภายนอกองค์กร ได้รับรางวัลต่างๆ มากมายดังนี้ หนึ่ง ได้รับรางวัลเสมาปปสผลงานดีเด่นโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงินและระดับทอง ได้รับรางวัลเหรียญทองการประกวด Best Practice ประเภทโรงเรียน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งการประกวด Best Practice ด้านการบริหารจัดการกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติรัชมังคลาภิเษกได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเปกอวอร์ดสถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะระดับมัธยมศึกษาครั้งที่ สิบสอง ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับรางวัลเหรียญทองทรงคุณค่าสพฐโอเปกอวอร์ดครั้งที่ สิบเอ็ด ระดับชาติดังนี้ นางสุพิชาเทศทองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมประเภทมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ด้านการบริหารจัดการยอดเยี่ยม นางยุพาพันธ์เกตเมือง ครูผู้สอน ยอดเยี่ยมด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ได้รับรางวัลเหรียญทองการประกวด Best Practice กลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติรัชมังคลาภิเษกในด้านการจัดการเรียนรู้บูรณาการสนองงานพระราชดำริ และด้านการจัดการเรียนรู้ Active Learning ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด การแข่งขันประกวดแปรรูปอาหารระดับชั้นม สี่ถึงหก การแข่งขันทำอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพระดับชั้นม สี่ถึงหก และการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ระดับชั้นม สี่ถึงหก ได้รับรางวัลชนะเลิศดีเยี่ยม การประกวดคัดเลือกผลงาน Best Practice ประเภท Learning Loss โดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพผ่านการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน รางวัลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองการประกวด Best Practice ด้านโครงงานอาชีพ รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง เหรียญทอง Best Practice ด้านโครงงานอาชีพกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติรัชมังคลาภิเษก นี่คือการพัฒนานวัตกรรม Heart Healthy School Model ของโรงเรียนตาคงวิทยารัชมังคลาภิเษกค่ะ มีความยินดีและภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว OBEC Award ขอบคุณค่ะ